เป็นสว่านที่มีระดับน้ำติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ OCSD 800 สว่านชุดเริ่มต้นที่ควรมีติดบ้านไว้นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับความเร็วได้ 2 สปีดนะครับ ปรับแรงบิดได้ถึง 18 ระดับด้วยกัน ระบบการทำงานของเขาเนี่ยให้มาทั้งหมด 3 ระบบด้วยกันนะครับ เจาะเจาะกระแทกแล้วก็ขัน ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานขันเนี่ยขันสกรูตัวใหญ่ๆได้สบายเลยนะครับ เช่นการติดตั้งหลังคาเมทัลชีตอะไรพวกนี้ยิงยาวได้ทั้งวันเลยครับ ความเร็วรอบเนี่ยรอบต่ำจะอยู่ที่ 400 รอบต่อนาทีนะครับ ส่วนเกียร์2นะครับความเร็วรอบอยู่ที่ 1,500 รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิด 30 นิวตันเมตร การระบายความร้อนเนี่ยทำได้ดีนะครับ ใช้งานได้ต่อเนื่องเลยครับ ในส่วนของการเจาะปูนเนี่ยจริงๆ แล้วมีโหมดของการเจาะกระแทกมานะครับ แต่อาจจะไม่ได้แรงมากนะครับ สามารถที่จะเจาะพวกผนังนะครับ อิฐมวลเบาอิฐแดงอะไรแบบนี้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าใช้ดอกคาร์บายแบบนี้เนี่ยเปิดโหมดเจาะธรรมดาก็สามารถที่จะเจาะพื้นแข็งๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาไม่แรงเลยนะครับ รับประกัน 1 ปีนะครับ ใช้งานได้ดีจริงครับ ผมมีติดบ้านไว้รับรองได้นะครับ ผมไม่ผิดหวังแน่นอน